วันนี้นะคะพี่จะมาให้แรงบันดาลใจและมาพูดถึงนะคะทำไมเราต้องทำคะ ทำไมเราต้องทำทั้งๆที่เราก็ยังไม่ได้พร้อมอะไรนะคะ นะบางคนก็รอพร้อมนะคะพี่นี่เป็นคนหนึ่งค่ะก็เคยมีเงินเยอะๆนะคะอ่ะมันถ้าเงินเยอะได้มันก็หมดได้นะคะทุกคนถ้าเราไม่มองหาช่องทางหาเงินเพิ่มหรือไม่เอาเงินที่มีอยู่ที่เราเก็บอยู่มาลงทุนนะคะมันก็มีโอกาสที่ จะหมดได้นะคะทุกคนถ้าวันนี้เราไม่อยากเราไม่อยากให้เงินหมดนะคะเราจะเอาเงินที่มีอยู่ค่ะ มามองหาช่องทางลงทุนนะคะอย่างน้อยแนะนำค่ะขั้นต่ำลองดูก่อนถ้ายกตัวอย่างเช่นถ้าทุกคนอยาก
เอา
อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์อย่างเงี้ยพี่ไม่แนะนำให้คุณลงเยอะค่ะแนะนำให้ลงขั้นต่ำหลักร้อยหลักพัน ขั้นต้นก่อนลองขายก่อนถ้าวันนี้เราขายสินค้าขั้นต่ำได้เราก็มีโอกาสที่จะเราขยับขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องลงทีเดียวตู้มค่ะนะเดี๋ยวทุกคนจะเจ็บนะคะถ้าวันนี้เราไม่มีประสบการณ์เลยอะ แล้วเราไปลงตู้มอะนะคะ ถ้าคุณไม่ไหวหัวใจคุณนะคะคุณทั้งเสียดายทั้งเงินเสียดายทั้งของค่ะนะคะอ่ะนะคะต้องเรียนรู้ก่อนค่ะก่อนที่จะลงมือทำนะคะ
เช็ดเลย เฮ้ย
เพราะจากประสบการณ์ตัวเองค่ะเคยเป็นคนหนึ่งที่ลงตู้มทีนึงเยอะเลยค่ะ
น้ำลายไม่เช็ดมือเช็ดเลย เช็ดเลย
ก็ทั้งทั้งเรียนรู้ด้วยทำด้วยนะคะ
อ่ะ
แต่นะคะมันก็
ไม่เล่นน้ำลายเช็ด
ขายดีขายหมดนะตอนพี่เริ่มต้นทำใหม่ๆอ่ะนะคะแต่คือคนสำเร็จอ่ะเขาปัจจุบันเนี้ยเขาสอนเราเนาะ
เลยนะ
เขาให้เราแบบสร้างตัวตนสร้างตัวตนแล้วมีคนรู้จักแล้วค่อยเอาของมาขายอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็โอ้ก็ดีนะ ก็รู้สึกว่ามันขายง่ายนะ อืมนะคะถ้าทำหมดแบบนั้นอะนะ เนี่ย เหมือนตัวพี่เองค่ะพี่ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่พี่จะได้เงินล้านแต่พี่รู้ว่าพี่ลองค่ะนะลองลงทุนลองดูแล้วก็ลองฝึกฝนขายค่ะนะคะขนาดว่าเรามีประสบการณ์นะทุกวันนี้ทำทุกช่องทาง แม้กระทั่ง YouTube เราก็อยากจะแบบว่าให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นเราอยากจะมีความฝันเนาะทุกคนอยากมีเงินให้แม่เยอะๆทันที่แม่ยังอยู่อ่ะอยากมีเงินไว้เลี้ยงลูกอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆให้ลูกอะไรแบบนี้ถ้าทุกคนมีความฝันเหมือนกันนะคะก็มาร่วมงานกันได้นะคะเพื่อนๆนะคะ คือไม่ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องสวยไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องอะไรขอแค่เปิดใจมาค่ะมีคลิปให้เรียนรู้ฟรีเรียนรู้เข้าใจแล้วค่อยมาขายด้วยกันค่ะเพื่อนๆอ่ะ นะคะ ลองเปิดใจค่ะ ลองเปิดใจนะคะแค่เรียนรู้เองนะคะ แล้วค่อยมาทำด้วยกันค่ะนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายนะคะทั่วประเทศค่ะนะคะไม่เป็นพร้อมเทรนค่ะนะคะ